ครับ ขยับออกมานี่หมายเลข602ครับเป็นช่างเอ็กเพชรเกษม นะครับดูด้วยนะครับแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางนะครับของใครลืมไว้นะครับ มารับคืนได้ที่ผมนะครับ
รถคันแรกครับของในรุ่นของโปรไดเล็กครับ
กระเป๋าเครื่องสำอางสีดำนะครับ
เอ้ย ไม่ใช่ครับโปรสเวิร์น
ลืมไว้นะครับไม่รู้ลืมตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขออภัยครับ ช่าง X 69ครับ
แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ผมเนี่ย
ของช่าง X 2คันครับแล้วของช่างดม1คันครับ
ไอ้ตัวเล็กสองคนข้างบนอ่ะ
1863เหมือนยกก่อนด้วย
11.927 ครับ
11.924 เอ้ย
ต่อไปครับทีมงานช่างรอนครับเชิญครับ
11.927 ครับ 156
ช่างรอนครับเชิญครับ